หาเงินล้านภายใน สาม เดือนได้จริง ๆ หรือไม่แค่รับจ้างตัดอ้อยเราไปดูกันนะคะต้องเครื่องตัดอ้อยช้างแทรกเตอร์บวกรถไถแทรกเตอร์ซูมไลออนขนาด ห้าสิบ แรงม้านำไปรับจ้างตัดอ้อยวันหนึ่งตัดได้ถึง หนึ่งร้อย ตันต่อวันเลยนะคะ ตัดเร็วตัดไวใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ รับจ้างตัดตันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งวันพี่ๆทำเงินได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าลองคิดตามน้องแพรดูนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคูณ สาม เดือน หรือในหนึ่งฤดูการตัดอ้อย ลูกค้าได้จับเงินล้านกว่าแล้วค่ะ แถมรถแทรกเตอร์ของเรายังไปต่อพ่วงกับอุปกรณ์อื่นๆได้อีกค่ะ เช่นนำไปรับจ้างปั่นนา ใส่ปุ๋ยหรือพรวนดินก็สามารถทำได้นะคะ เห็นไหมคะว่าแค่น้องแพรลองคำนวณให้ดูคร่าวๆ ก็เห็นถึงความคุ้มค่าแล้วค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เบอร์น้องแพรได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ